ครับ พี่น้องที่ติดตามช่องยูทูบวิน ชาแนลครับ วันนี้ผมพามาที่แลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงอีกหม่องหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เรียกได้ว่าเป็นหัวใจ และเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นั่นก็คือหอโหวดพี่น้อง แลนด์มาร์คหอชมเมือง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางในหอโหวดนะครับผม มื้อนี้มีโอกาสได้มาเจาะให้พี่น้องที่ติดตามช่องยูทูบวิน ชาแนลได้เบิ่งครับ นี่ก็จะเป็นลานกิจกรรมของจังหวัดนะครับ ลานสาเกตนครนะครับผม เวลามีงานมีกิจกรรมเพิ่นก็จะได้มาจัดนี่แหละนะครับ ว่าจะเป็นบุญผะเหวดแน่ ลอยกระทงสมมาน้ำแน่นะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปทางในครับ ตามมาเลยครับ บรรยากาศหน้าหอโหวดครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีคนมาเที่ยวนะครับ พี่น้องจากต่างจังหวัด โดยเฉพาะน้องๆ นักเรียนนักศึกษานะครับ แล้วก็หลายๆ คนนะครับ หลายคนว่าอยากจะมาเบิ่งหอโหวดนะครับ พี่น้องต่างจังหวัดมาหลายนะครับ ก็จะเป็นพี่น้องมาจากต่างภูมิภาคก็มีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นความภูมิใจของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับ กับหอโหวดนะครับ ที่ทางเทศบาลแล้วก็จังหวัดนะครับ ได้ร่วมกันก่อสร้างขึ้นมาโดยใช้งบประมาณของรัฐบาลนะครับ เป็นเงินภาษีของพี่ของน้องนะครับ ได้มาสร้างนะครับ ก็มูลค่าก็ 300 กว่าล้านนะครับผม สำหรับงบสร้างหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ มี 35 ชั้นนะครับ สูง 101 เมตรนะครับ อันนี้ความสูงโดยบ่รวมฐานนะครับ นับเฉพาะแต่ตัวโหวดนี่นะครับ 101 เมตรนะครับผม แต่ถ้ารวมฐานก็สูงหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในครับผม ก็เป็นมื้อหยุดนะครับ คนเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นหอโหวดนะครับ ทางเข้านะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกิจกรรมทางในนำกันครับ นี่ก็จะเป็นด้านในนะครับ ของหอโหวดร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปซื้อตั๋วนะครับ เข้าชมหอชมเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นเสื้อของที่ระลึกนะครับ เป็นเสื้อหอโหวดนะครับ มาทางนี้เลยนะครับ <coughs> เสาร์อาทิตย์คนหลายแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง วันหยุดนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่คือหอโหวดร้อยเอ็ดครับ บรรยากาศชั้นแรกครับ นี่ก็จะเป็นหม่องเช็คอินนะครับ หม่องนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเช็คอินนะครับ ถ่ายรูปหม่องหอโหวดแน่นะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างเบิ่งชั้นแรกก่อนนะครับ โอ้ แต่งได้สวยงามนะครับ ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ช่องวิน ชาแนลมีโอกาสได้มาถ่ายนะครับ โหวดนี่ถือว่าเป็นเครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คิดค้นขึ้นมาโดยคุณพ่อทรงศักดิ์ ปทุมศิลป์นะครับ เพราะว่าถ้าเว้าตามถึงโหวดในสมัยก่อนนี่นะครับ บ่ทันได้เป็นเครื่องดนตรีนะครับ เป็นเครื่องที่เขาเจ้าใช้เป่าเนาะ คนอีสาน ซึ่งเขาเจ้าใช้เป่าใช้แกว่งเนาะ สมัยก่อน บัดนี้พ่อทรงศักดิ์ ปทุมศิลป์นะครับ ก็เลยเอามาดัดแปลงใส่โน้ตสากลนะครับ ก็เลยได้เป็นเครื่องดนตรีขึ้นมานะครับ นี่คือโหวดนะครับ นี่ก็จะเป็นหม่องถ่ายรูปสามมิตินะครับ หม่องถ่ายรูปนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ถ่ายรูปข้างในมันก็จะเป็นมี เอิ้นว่ากระฮอกน้อยนะครับ แล่นมาเป็นรูปสามมิตินะครับผม หม่องนี้ครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปกันได้นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นสแกน QR code นะครับ เวลาถ่ายรูปสามมิตินะครับ คือก็จะเป็นกระฮอกน้อยแล่นนะครับ บนรูปเฮานะครับ รู้สึกว่าน่าจะสแกนหม่องนี้มั้งครับผม ถ่ายรูปสามมิติ เป็นภาพสามมิตินะครับ หลายคนก็เคยมาถ่ายแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเรียกว่าตำนานเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม ภาพงานบุญประเพณีนะครับ เป็นภาพตำนานเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เมืองร้อยเอ็ดนี่มีทั้งเบิดนะครับ 20 อำเภอนะครับผม แล้วก็หนึ่งเขตเทศบาลเมืองนะครับ ผมเองก็เป็นคนร้อยเอ็ดครับ ก็ภาคภูมิใจในบ้านเกิดเจ้าของนะครับ แล้วเบิ่งจอนี่ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องวิน ชาแนลด้วยครับเด้อ มื้อนี้มาเจาะหอโหวดครับ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกความรู้สึกความคิดเห็นครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปนะครับ ทางเข้าลิฟต์บ่ครับ แม่น แม่นทางเข้าลิฟต์นะครับ ภาพสวยงามเลยครับ
ถือบัตรคนละใบเลยค่ะ ช่องนี้เดินผ่านได้ทีละคนค่ะ
ครับ ครับ ขออนุญาตถ่ายยูทูบนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งในแต่ละชั้นครับ
ด้านในได้เลยค่ะ ด้านนี้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดินมาเลยค่ะ
อ๋อ นะครับ โอ้ พามาขึ้นลิฟต์แล้วครับ
ระวังประตูลิฟต์นะคะ
ขอบคุณครับ นี่พี่น้องครับ จะพามาชมวิวพี่น้อง ชมวิวของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ พามาชมวิวด้านทิศตะวันตกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากขึ้นลิฟต์มาแล้ว ครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็บริการดีดี นี่พี่น้องครับ วิวของเมืองร้อยเอ็ดพี่น้อง ป๊าด วิวทาง อันนี้ก็เป็นวิวทางทิศเหนือนะครับ สิพามาเบิ่งวิวทางทิศตะวันตกครับ มื้อนี้นักท่องเที่ยวก็หลายแหน่จักหน่อยครับ ก็ดีใจครับ ชาวร้อยเอ็ดก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ กล้องส่องทางไกลก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นวิวของบึงพระลานชัยนะครับ บึงพระลานชัยพี่น้อง บางคนคือกับว่าสั่นว่าซั่น โอ้ย สั่นสู้ สั่นสู้ครับ นี่จะเป็นวิว พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ครับ วิวบึงพระลานชัยนี่พี่น้อง ถ้าเกาะกลางบึงพระลานชัยเบิ่งจากที่สูงนี่นะครับ แผนที่ก็จะเป็นคล้ายๆแผนที่ของประเทศไทยเลยนะครับ เป็นคล้ายๆด้ามขวานเลยนะครับ นี่คือบริเวณวิวบึงพระลานชัยด้านล่างครับผม นะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องส่องทางไกลนะครับ แม่นสั้นนี่บ่เนาะครับ ที่ว่าส่องกล้อง เราเห็นไปฮอดเจดีย์ผาน้ำย้อย เออ นะครับ นะครับ มุม 360 องศานะครับ อันนี้ก็จะ อันนี้ ป๊าด บ้านเมืองข่อยก็ใหญ่ปานนี้ตั๊วนี่แม่พี่น้อง เพิ่นว่าสั้นนี่บ่ส่องเห็นเจดีย์ผาน้ำย้อย เจดีย์ชัยมงคล พุ้นพี่น้องบ้านเมืองร้อยเอ็ด พุ้นพี่น้อง ตึกบ้านซอง มุมกว้างนะครับ นักท่องเที่ยวก็หลายนะครับ วันหยุดนำนะครับ ถือว่าเป็นเศรษฐกิจของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้คือก็จะเป็นมุมของศาลากลางนะครับ อันนี้เป็นมุมทางทิศใต้นะครับ อันนั้นตึกสูงๆนั่นคือก็จะเป็นโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นมุมทางทิศใต้เนาะ ทางออกไปสุรินทร์ไปเมืองสรวงนะครับ กล้องส่องทางไกลก็มีครับ อันนี้น่าจะเป็นศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มุมทางนี้ นักท่องเที่ยวก็มาหลายครับ วันนี้ทางบ้านผมบ่นี่ทิศตะวันออกนะครับ พุ้นกะพุ้น เดี๋ยวผมซูมไปให้เบิ่งครับ วัดบูรพาภิรามนะครับ วัดบูรพาภิรามมุมนี้น่าจะเป็นทางบ้านผมนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนเส้นหลักนะครับ ร้อยเอ็ดไปยโสธรนะครับ แล้วก็ผ่านบ้านผมพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกมุมนี้ครับ ก็ประมาณนี้ละนะครับผม ของหอโหวดครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ หม่องอื่นครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานพวกผมก็มาฮอดชั้น 32 แล้วนะครับผม โอ้ มุมงามนะครับ มาถึงชั้น 32 แล้วครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งทางในครับ สวยงามครับพี่น้อง ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ หอโหวดร้อยเอ็ดครับ เริ่มเปิดทำการ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ โดยการดูแลของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นะครับ นี่วิวของชั้น 32 ครับผม สูงขึ้นกว่าเก่าเลยครับผม ชั้น 32 นะครับ มื้อนี้ช่องวิน ชาแนลจัดให้นะครับ ผู้ที่มักท้าทายนะครับ ผู้ที่มักท้าทายกับความสูงนะครับ จัดให้ครับ นี่ก็จะเป็นถนนเส้นหลักนะครับ นี่ครับ ถนนเส้นหลักนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วิวของชั้น 32 ครับ นะครับ รู้สึกว่า เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งในแต่ละชั้น แต่ละชั้นครับ เราก็ไปไหว้พระชั้น 35 นำกันนะครับ ห้องพุทธวิมานนะครับ นี่พี่น้องครับ มาอีกชั้นหนึ่งแล้วครับ ของหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้ เย็นดีพี่น้อง พี้ครับ วิวสูงครับพี่น้อง ป๊าด ข่อยก็บ่ฮอดสูงกว่านี้ต้นนี้ไหม <laughs> ผู้ลางคนว่าขึ้นมาบ่ฮอด วินพนยานความสูง เดี๋ยวเข้าไปเลยครับ นะครับ นี่ พาพี่น้องมาไหว้พระครับ อีกหม่องชั้นหนึ่งครับผม เดี๋ยวถ้าทีมงานอยากถ่ายรูป เดี๋ยวผมถ่ายให้ นะครับ พี่น้องวิวงามเนาะพี่น้อง มาอีกชั้นหนึ่งนี่ครับ มาเที่ยวกันได้ครับ ที่หอโหวดครับผม มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ช่องวิน ชาแนล พาเบิ่งแต่ละชั้นแต่ละชั้นครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง ชั้นบนสุดครับ ห้องพุทธวิมานนะครับ ชั้น 35 นะครับ ชั้นบนสุด ก็จะประดิษฐานนะครับ พระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็พระพุทธรูป พระพุทธมิ่งเมืองมงคลนะครับ เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้อง มาฮอดชั้น 35 แล้วครับ สำหรับทีมงานช่องวิน ชาแนลนะครับ มื้อนี้จัดให้พี่น้องนะครับ <coughs> สำหรับหอโหวดนะครับ ในอนาคตนะครับ โดยเฉพาะชั้น 34 เนาะพี่น้อง หม่องสกายวอล์กนะครับ ก็ในอนาคตก็จะมีซิปไลน์นะครับ แบบสลิงโหนลงไปนะครับ จากหอโหวดไปที่กลางบึงพลาญชัย อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตที่จะต้องมีนะครับ เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเพิ่นก็เว้าไว้แล้วนะครับ ตอนนี้รอแค่งบประมาณนะครับ ในอนาคตพี่น้องมาเที่ยวกันได้นะครับ เดี๋ยวครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง มาฮอดชั้นบนสุดแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกกำลังใจนะครับ ให้กับช่องวิน ชาแนลครับ พี่น้องสาธุบุญนำกันครับ นี่ก็จะเป็นพระพุทธมิ่งเมืองมงคลนะครับ เพิ่นอัญเชิญนะครับ จากวัดกลางมิ่งเมืองขึ้นมาเมื่อปี 63 นะครับ ตอนฉลองหอโหวดนะครับ พร้อมกับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ พี่น้องมาสักการะกันได้นะครับ สาธุบุญนำกันครับพี่น้อง มาฮอดชั้นนี้แล้วพี่น้อง งามบ่ครับ พาพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เอาละครับ คลิปนี้จั่งใดก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สาธุบุญนำกัน พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปของช่องยูทูบวิน ชาแนลครับ สาธุ สวัสดีครับ